ที่รู้ในใจไม่ต้องบอกกัน คือรักมากกว่าดาวบนฟ้า อาทิตย์ดวงจันทร์
ธง ธง ธงธง
อืม
ว่ายน้ำอยู่เหรอธง
กำลังนั่งกรรเชียงอยู่เลยเนี่ยพี่จะบ้าเหรอพี่กำลังแต่งเพลงดิ
แต่งเพลงเหรอ
แต่งเพลงพิเศษให้โชดอยู่
แต่งเพลงพิเศษให้โชติเลยเหรอ
อืม
เฮ้ยทำไมอ่ะต้องแต่งเพลงให้ด้วยอ่ะ
เอ้านี่อันนี้ทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็เล่นกีตาร์
เล่นกีตาร์ เป็นนักดนตรี
อ๋อ
ก็ต้องแต่งเพลงเป็นของขวัญให้กับคนที่เรารักสิพี่อืม
อ๋อพอเป็นนักดนตรีก็ต้องแต่งเพลงให้
ได้เนี่ยนั่งคิดมา4 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
อันนี้ถูกเลยถูกเลยเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราแบบ จะให้ของกะโหลกกะลามันก็ไม่ใช่คนอื่นก็ให้ได้
จะต้องเป็นของชิ้นเดียวในโลก ที่เราสามารถทำให้เขาได้ไม่เหมือนใครแน่นอน
แต่งเพลงให้เลย
ถูกต้อง
เฮ้ยเยี่ยมมากเสร็จยัง
อีกนิดนึง
อีกนิดนึง ขอลองฟังก่อนพี่ขอลองฟัง
จะดีเหรอ
ไอ้นิดนึง
แต่งให้โชดไม่ยอมฟังก่อนได้ไงเล่า
โอ้ยเทสไง
อ๋อ
เป็นคนแบบเฮ้ยวัดมาตรฐานว่าเฮ้ยผ่านไหม
คือเผื่อมันไม่ดีจะได้ต้องแก้
ใช่
โอเคได้
มา โห สุดๆคอร์ดนี้มันสุดๆเลยพี่ว่ามันใช่เลยมันต้องเพราะมากแน่
ยังไม่เสร็จโอ้โหให้ร้อยเล่นจบก่อนแล้วค่อยวิจารณ์ได้ไหม
โอ้ดูด้วยขอโทษขอโทษ
ตั้งใจฟังตั้งใจฟัง
พี่ขอโทษเอา
ตั้งใจฟังคนกำลังลมติสนะลมติส
นะ
หลับตาผ่อนคลายคิดถึงคนที่เรารักเขาไว้นะ
ตา
จบแล้ว
โอ้ โห
เป็นไงสุดยอดไหมโอ้โหเพลงนี้คิดมา4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
ทงไปแค่นี้เองเหรอ
คอร์ด C major 7 application
มันเป็นคอมพิวเตอร์แล้วล่ะ เดี๋ยว
มันเป็นคอร์ดใหม่ที่คิดมา
ธงคิด4 ชั่วโมงแค่นี้
4 ชั่วโมง
ธงให้เพลงบรรเลงอย่างเงี้ยเหรอ
ล้อเล่นไม่ใช่แหนเล่นมุกกลับก็ไม่ได้อ่ะตั้งใจฟังใหม่อันนี้ของจริงละ
โอ้โห อ่ะ
เพียงแค่พบเธอ ใจฉันก็อาจง ละเมอแต่เธอทุกๆวันเพียงแค่รู้จัก ใจฉันก็บอกฉัน ว่าเธอคือคนนั้นเธอจะย้ำจะซ้ำเติมฉันแค่ไหน ยังไงก็ยอมให้เธอย่ำยีทุบตีหนักกว่านี้ก็ยังไหว เพราะรักเธอยังไงอยากให้รู้เอาไว้นะอีโหด Yeah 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 อีโห เป็นไงพี่โอ้โหสุดยอด
ธงมั่นใจเหรอ
โอ้โห
ว่าจะ
นี่4 ชั่วโมง นั่งอยู่ตรงนี้4 ชั่วโมงมันมั่นใจได้ไงพี่
คือจะให้โชดจริงๆเหรอ
เอ้า
ขอพี่ขอท่อน
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนี่
สุดท้ายสุดท้ายหน่อยไอ้ที่มันย้ำๆอะว่าอะไรนะ
ท่อนจบใช่ไหม
เออเออเออ
ที่พีคๆเลยนะ
อืมอืม
โอ้ท่อนนี้ท่อนขายผมเลยเนี่ย
อืม
โทษฟังแล้วต้องรู้สึกว่ารักผมมากขึ้นแน่นอน
เออ
เพราะรักเธอยังไงอยากให้รู้เอาไว้นะอีโห โอ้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  เฮ้ยพี่นุ
รักเธอ อีโหดจัง
อีโหด เฮ้ยพี่เป็นมากแล้วเนี่ย
มันโดด
โอ้โห
มันเลยอีโหด
โอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นนะใจเย็นนะลูกนะ อย่าพ่อกินนมนะลูกนะ
มันโดด
ไม่ต้องคิดมากนะลูกนะ
ย่ำยี ย่ำยี
โอ้โห
ย่ำยีเลย
มีคนกับชีวิตขนาดนั้นเลยเหรอลูก
น้ำค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวน้องโชด ชื่อมันแหม ไม่ค่อยชินปากเลยนะคะ
อ๋อค่ะ
น้องโชดรอแป๊บนึงนะคะพอดีธงเขาอาบน้ำแต่งตัวอยู่ค่ะเดี๋ยวก็ลงมา
ได้ค่ะสบายมากค่ะ
จกกะกู จกกะกู
ไม่ต้องมาอ้อนเลยโจกากุงอนแล้วด้วย
โอ้ วิ อะสุ ตรึง ฮัด จกกะกูอย่างงอนเลยนะเดี๋ยว เขาพาจกกะกูไปดินเนอร์นอกบ้านไหม
จริงเนาะ
จริงดิ เนี่ยเดี๋ยวไปเลยแต่ว่าจกกะกูเนี่ย ต้องให้รางวัลเขาด้วย
แล้ว ปัจจงคงอยากได้รางวัลอะไรอ่ะ
โอ้โห จมูกจมูก
จุ๊บจุ๊บ เกินไป
งั้นเอา น้ำบุยน้ำบุยก็ได้ บุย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 
นักปุ๋ยนักปุ๋ยมันก็มากเกินไป ไม่เอา เดี๋ยวโจ๊กก็กูจะให้แค่ กุ้งกิ้งจิบจิบแล้วก็จิวาจิโว แล้วว่า โจ๊กก็กูอะจะแถมจุ้ยแววแล้วก็เกือปู เกือปู เกือปู10 ทีด้วย
สัญญานะ
เออ
เอาหมดเลยนะ กระบุ10 ทีนะ ใส่เลือดแล้ว ไปเลยไหมเดี๋ยวเรารีบไปกินข้าวเลย
เฮ้ยไม่ได้น้องโชดเขานั่งอยู่
โอ้ไม่เป็นไรค่ะพี่เชิญไปตุ้ยแวะโจะบุกงกุ๋ยตุ๋ยกุ๋ยปุ๊กกุ้ยกันให้ตามสบายเลยค่ะ โชดอยู่ได้ค่ะตามสบายเลยค่ะ
น้องอยู่ได้แล้ว
ไม่ไปทำไม
ไปเร็วไปเร็ว น้องโชติเดี๋ยว บ้านพี่รถไฟมันผ่านหลังบ้านบ้านมันสั่นหน่อยนะ
ค่ะ
กินข้าวก่อนสิ
ตุ้ยแล้วโจะบุ
ทงทงครับทงทงครับ
อะไรพี่นุ
ทงทงซักผ้าอยู่เหรอครับ
กำลัง เนี่ยแต่งเพลงอยู่ตลกไปไหนเนี่ยแต่งเพลงให้โชดอยู่
โอ้ โหพี่เล่นมุกนิดหน่อยเดี๋ยวแต่งถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ววะ
เพลงพิเศษพิเศษ คราวแล้วเนี่ยมันยังไม่เสร็จพี่
อ๋อเหรอ
คราวแล้วมันแค่ท่อนฮุก อันนี้มันยิ่งกว่าฮุกอีก
แปลว่า ยิ่งกว่าฮู้อีกเหรอ
ยิ่งกว่าฮุก
อันนี้เป็นอะไร
มันเป็นยับ ยับปุ๊บแล้วอัปคัดตาม
โอ้ย โห
แล้วก็มุดมุงเข้าไปวงในแล้วก็แบบว่า
มัน
วนซ้ายวนขวาแล้วก็
เดี๋ยว มันพอๆกับซักผ้าเมื่อกี้เลยอะ ตลกพอๆกันเลย
ก็นิดนึง
ตลกแงวเลยอะ
นิดนึงนิดนึง
ขอฟังนิดนึงดิ
ฟังอีกละ
อ้าว
พอแล้วก็จะฟังนี่ก็จะฟังอีก
ต้องเทสนิดนึง จัดไปเลยเอามาเลย
เอาจริงเหรอ อันนี้คือโดนแน่นอนรับรองว่าผมคิดมา4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
เพื่อแค่ท่อนฮุกนี่แหละ ว่ามีเพียงเธอเพียงคนเดียวที่ฉันจะยอมทุกอย่างเพราะรักจึงยอมทุกอย่างความต่างยังทำให้เราสองคนนั้นเข้าใจ เป็นไงพี่สุดยอดป่ะ
เฮ้ย มันก็เกือบดีนะ
โอ้
มันเกือบจะดีแล้วแต่ พี่ว่ามันแบบมันยังแหม่งๆอยู่อะตรงเดี๋ยว
ตรงไหนอะพี่ลองช่วยแก้หน่อยดิ
ดู ปากกาหน่อยปากกาหน่อย มีเพียงเธอ ฉันจะยอมทุกอย่างพี่ว่าเปลี่ยนอย่างเป็นบาง
ทุกบาท
ยอมทุกบาง
เพลงของพี่
บางรู้จักคำว่าบางบางช่างยุไหม
สองหนุ่มทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
มันจะโดน
อ๋อคือเรากำลังจะแต่งเพลงให้กับคนพิเศษครับ
จริงเหรอ
ใช่
เดี๋ยวนี้ลองฟังดูนะ ธง พร้อม5 6 7 8ไป
ว่ามีเพียงเธอเพียงคนเดียวที่ฉันจะยอมทุกอย่างเพราะรักจึงยอมทุกอย่างความต่างยังทำให้เราสองคนเข้าใจมีเพียงเธอเพียงคนเดียวที่ฉันจะมอบหัวใจ ฝากไว้เธอจากนี้ ตลอดไป แค่เพียงเรามีกันอยู่ตรงนี้ ก็สุขใจ โอ้โหย
เนตร
เป็นไงบ้าง
เพลงเนี้ย นุอ่ะ ตั้งใจแต่งให้เนตรเลยนะ
จริงเหรอหนู ทำไมหนูน่ารักแบบนี้ล่ะคะเนี่ย
ดูต้นก็สุขใจตรงที่สุดท้ายไง
เฮ้ย นุ เฮ้ยทำงี้ได้ไงเนี่ยนี่มันเป็นเพลงที่ผมแต่งให้
ทำไม โอ้ยต้องขอบคุณจริงๆอย่าเข้าไปใกล้ธงมันเป็นหวัดอยู่นี่ต้องขอบคุณธงจริงๆเลยนะจะบอกว่าเฮ้ยธงเนี่ยมาช่วยเล่นกีตาร์ให้ทำให้เพลงสมบูรณ์ขึ้นร้องคอรัสด้วยเมื่อกี้ลายประสานล้วนๆเลย
อุ้ย
เฮ้ย เยี่ยมไหม
หนูน่ารักมากเลยค่ะเนี่ยหนูตั้งใจเซอร์ไพรส์เนทแบบเนี้ยเดี๋ยวเนทจะทำอาหารพิเศษให้มื้อค่ำนี้นะคะ
อุ๊ย
โอ้โห มือเค็มปีเลยเนี่ย ทำอะไรมาเนี่ย
กิน ถั่วมา
เฮ้ยพี่ทำไมมาแย่งกันไปหน้าตาเฉยอย่างเงี้ย ผม4 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
สิแป๊บเดียวนี่มันต้อง test ก่อน
เทสอะไร
เดี๋ยวเอาไปให้โชดฟังแล้วเดี๋ยวมันไม่ work นี่ไงลองดูก่อนว่าเฮ้ยเนี่ยเขาจะชอบไหมจะ work ไหมเป็นไงสุดยอดปุ๊บชอบเลย เจ๋งมากเดี๋ยวพี่ให้ยืมเพลงนี้ไปใช้นะเอาไปร้องให้โชดฟังเลย
อ๋อ โอ้โหเฮ้ย โอ้โห
ขอสองจานเนต
4 ชั่วโมง มันขโมยไปแค่ไม่ถึงเสี้ยวนาที เป็นพี่นุแม่เป็นพี่นุ โอ้ย
KuRakChakSork ของเธอ